บ้านสวยอยู่ที่แบบบ้านดีอยู่ที่ควบคุมงาน หลายๆ บ้านหลายๆ คนเวลาทำก่อสร้างเนี่ยตกลงกับผู้รับเหมาแล้วเนี่ยโยนแบบให้ผู้รับเหมาแล้วเนี่ยก็จบก็เข้าใจว่าเดี๋ยวผู้รับเหมาเขาก็จะทำให้อย่างงู้นอย่างนี้ตามที่ข้อตกลง เจอผู้รับเหมาที่ดีก็ดีไปนะครับ เจอผู้รับเหมาไม่ดีเนี่ยการหมกการซ่อนเร้นอะไรในงานก่อสร้างเนี่ยผมบอกเลยว่าเยอะมากนะครับ มีช่องทางให้หมกให้มั่วให้ซ่อนเร้นเนี่ยเยอะมากในงานก่อสร้าง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก่อสร้างรอบดึกกันอีกครั้งนะครับ ตอนนี้เราก็ยังอยู่กันในซีรีส์ของมือใหม่สร้างบ้านอยู่นะครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงใน EP ที่ 14 นะครับ ใน EP นี้ผมจะพูดถึงในเรื่องของการควบคุมงานก่อสร้างนะครับ หลายๆท่านนะครับที่ปลูกสร้างบ้านเนี่ยบางทีเราเคยสังเกตกันไหมว่าบางครั้งเนี่ยเราก็มีแบบมีรายละเอียดมีสเปค มี ใบเสนอราคา มีสัญญาจ้างคือมีครบถ้วนสมบูรณ์ แต่สุดท้ายแล้วมันก็ยังได้บ้านไม่ดีบ้านมันก็ยังไม่เนี้ยบพอยังไม่ได้คุณภาพที่ดีพอเนี่ยท่านสงสัยกันไหมครับว่ามัน เกิดปัญหาจากอะไร ซึ่งปัญหาเนี่ยผมจะมาพูดคุยให้ฟังใน EP นี้นะครับ ในเรื่องของการควบคุมงานก่อสร้างเนี่ย มันเป็น ขั้นตอนที่ค่อนข้างสำคัญที่สุดนะครับในการก่อสร้างก็ว่าได้นะครับ 13 EP ที่ผ่านมาเนี่ยผมจะ พูดถึงมันเป็นลักษณะเหมือนการเตรียมงานนะถ้าเราจะทำอาหารก็เหมือนเป็นการเตรียมวัตถุดิบ แต่ว่า ในการควบคุมงานก่อสร้างเนี่ยขั้นตอนของการก่อสร้างเนี่ยมันเป็นของจริงละมันคือต้องปรุงกันจริงๆ นะครับฉะนั้นในขั้นตอนนี้ นะฮะถ้าต่อให้วัตถุดิบมันดีนะครับในงานก่อสร้างเตรียมตัวมาอย่างดีทุกอย่างนะครับจนคัดเลือกผู้รับเหมาเรียบร้อยทำสัญญาเรียบร้อยเนี่ยแต่พอเวลาลงมือก่อสร้างแล้วเนี่ยหากมันขาดการควบคุมงานในแต่ละขั้นตอนเนี่ย ให้มันควบคุมให้มันอยู่ในคุณภาพที่ดีเนี่ยเวลาภาพรวมสุดท้ายเนี่ยตอนจบงานเนี่ยงานมันก็จะออกมาแบบไม่เรียบร้อยได้นะครับ นั้นในส่วนของการควบคุมงานก่อสร้างเนี่ยในชีวิตผมเป็น ผู้รับเหมาเนี่ยทำงานก่อสร้างมาผมมองว่าขั้นตอนนี้เป็นหัวใจสำคัญที่สุดนะครับการเตรียมงานอื่นๆอย่างเช่นการออกแบบการทำ ใบประเมินราคาการทำสัญญาจ้างเนี่ยผมมองว่าเป็นการปูพื้นฐานที่ดี ปูพื้นฐานที่ดีมาแต่ต้นแต่การคุมงานก่อสร้างเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญที่จะบอกว่า งานของเราเนี่ยมันจะได้งานดีไม่ดีคุณภาพไหมมันจะเรียบร้อยไหมอายุการใช้งานมันจะยาวนานไหมเนี่ยมันอยู่ที่ขั้นตอนนี้แหละในเรื่องนี้ผมอยากจะให้ลองนึกภาพว่า เวลามันมีการรับเหมาก่อสร้างนะครับเวลาที่คนรับงานไปแล้วเนี่ย เมื่อรับงานไปแล้วคนทำงานมันก็เป็นธุรกิจอ่ะมันจะทำด้วยอาชีพด้วยความรักในอาชีพมันก็ส่วนหนึ่งแต่ส่วนหนึ่งมันก็คือการทำมาหากินอ่ะ มันก็ทำธุรกิจอ่ะมันก็มีเรื่องของกำไรเรื่องของอะไรใช่ไหมลองนึกในภาพของมุมของคนทำงาน ถ้าเขาทำได้ไวกำไรเขาก็เยอะการทำงานไวดีไหมมันก็ดีเพราะว่างานในบางงานเนี่ยเขาก็ต้องการเวลาที่มันกระชับ แต่ในทางกลับกันไอ้ความไวของมันเนี่ยบางทีมันก็ไปข้าม ขั้นตอนที่มันสำคัญสำคัญบางขั้นตอนบางอย่างมันต้องรอเวลาหรือว่ามันจะต้องมีแต่ก็ข้ามมันไป นะครับไอ้ตรงเนี้ยแหละ มันข้อดีมันอาจจะอยู่ที่ผู้รับเหมาเพราะเขาทำไวกำไรเขาเยอะใช่ไหมฮะ แต่ข้อเสียมันก็จะไปอยู่กับผู้เป็นเจ้าของบ้านหรือถ้ามันเกิด การผิดพลาดเนี่ยขึ้นมาเนี่ยถ้าไม่แก้ก็ไม่ต้องเสียตังค์คือถ้างานเวลามันผิดพลาดอ่ะแล้วมันไม่ต้องแก้ไขอ่ะผู้รับเหมามันก็ไม่ต้องเสียเงิน นะฮะซึ่งตรงเนี้ยไอ การควบคุมงานเนี่ยมัน จะค่อนข้างสำคัญที่มันก็เหมือนเป็นการรักษาผลประโยชน์ให้กับเจ้าของบ้านนั่นแหละเพราะในงานก่อสร้างเนี่ยหลายๆส่วนงานเลยนะครับถ้าเราข้ามมันไปนะครับอาจจะนึกภาพไม่ออกสมมุติว่า เราทำงานเกี่ยวกับฐานรากในดินสมมติกับการฝังท่อกับอะไรสมมติงานในดินอ่ะเราทำไปเราทากาวไม่ดีเราเทปูนไม่ดี ระยะหุ้มปูนอะไรขนาดอะไรมันไม่ดีเนี่ยแล้วมันกลบดินไปแล้วอะไรไปแล้วเนี่ยถามว่าพอมันไปขั้นตอนมันผ่านไปแล้วเนี่ยใครมันจะยอมไปขุดไปคุ้ยไปรื้อดูใช่ไหมฮะมันซึ่งถ้ามันผ่านแล้วก็ผ่านเลยไปบางทีงานที่มันอยู่ในดินงานที่มันอยู่ใต้พื้นอะไรลักษณะประมาณเนี่ยหรืองานที่มันเทคอนกรีตไปแล้วนะครับการจะไปตรวจเหล็กการจะไปอะไรต่างๆเนี่ยเหล็กเสริมมันครบไหมมันถูกต้องไหมระยะหุ้มปูนมันได้ไหมเนี่ยเรื่องตัวนี้มันก็ตรวจสอบได้ยากซึ่งถ้าเราไม่ให้ความสำคัญในการควบคุมงานในแต่ละขั้นตอนเนี่ย แล้ว เรารอแต่จะมาตรวจงานในตอนส่งงานงวดสุดท้ายทีเดียวเนี่ยเราก็จะได้เห็นภาพแค่ ความเรียบร้อยไม่เรียบร้อยเฉพาะผิวหน้ามัน แต่เนื้อในของงานเนี่ยเราอาจจะไม่ทราบว่ามันมีความบกพร่องผิดพลาดอะไรอยู่บ้างนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาแค่แนะนำนะครับในคลิปนี้ไม่ได้สอนหรือบอกนะครับว่าวิธีการคุมงานก่อสร้างต้องทำอะไรยังไง แต่ผมแค่จะมาชี้ให้เห็นว่า ขั้นตอนนี้สำคัญนะครับ หลายๆหลายๆบ้านหลายๆคนเวลาทำก่อสร้างเนี่ยตกลงกับผู้รับเหมาแล้วเนี่ยโยนแบบให้ผู้รับเหมาแล้วเนี่ยก็จบ ก็เข้าใจว่าเดี๋ยวผู้รับเหมาเขาก็จะทำให้อย่างงู้นอย่างนี้ตามที่ข้อตกลง เจอผู้รับเหมาที่ดีก็ดีไปนะครับ เจอผู้รับเหมาไม่ดีเนี่ยการหมกการซ่อนเร้นอะไรในงานก่อสร้างเนี่ยผมบอกเลยว่าเยอะมากนะครับ มีช่องทางให้หมกให้มั่วให้ซ่อนเร้นเนี่ยเยอะมากในงานก่อสร้าง ซึ่งใน EP นี้ผมจะมาแนะนำในหมวดของแม่บ้านคุมงาน เพราะว่าหลังจากที่ผมปิดซีรีส์ของมือใหม่สร้างบ้านเนี่ยคือเจตนาในการทำซีรีส์เนี่ยมันเหมือนเป็นการพูดคุยเล่าให้ฟังมากกว่าว่าระหว่างการก่อสร้างอ่ะคุณจะเจอปัญหาอะไรมันจะต้องมีเรื่องอะไรบ้าง ที่คุณควรจะต้องรู้เป็นพื้นฐานไว้ก่อนเป็นเบื้องต้น แล้วคุณจะเจอปัญหาอะไรยังไงนะฮะ ส่วนใน หมวดของแม่บ้านคุมงานเนี่ย ผมตั้งใจจะทำเป็นลักษณะของ เหมือนเป็นการสอนการเตรียม ที่จะไปลงหน้างานจริงนะครับ คือไม่ได้สอนถึงขั้นว่าให้ไปทำแต่ว่าให้รู้เป็นการเบื้องต้น ว่าในแต่ละงานเนี่ย เราจะต้องรู้หรือตรวจสอบหรืออะไรแบบไหนบ้างนะครับ ซึ่งผมก็ในหมวดของแม่บ้านคุมงานเนี่ยที่ผมจะทำเป็นคลิปถัดๆไปเนี่ยนะครับ ก็ผมก็จะมีแนวคิดอย่างนี้ว่าหนึ่งเนี่ยผมจะทำความเข้าใจเบื้องต้นก่อนสมมติว่าวันนี้เราจะไปทำงานเกี่ยวกับงานฐานรากงานฐานรากก็ในความเข้าใจเบื้องต้นมันมีอะไรยังไงบ้าง ดูแบบอะไรเป็นเบื้องต้นอ่ะพอได้เป็นที่เข้าใจ นะครับ แล้วก็ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของขั้นตอนในการทำงานในการตรวจสอบว่าเวลาคุณจะทำฐานรากเนี่ยขั้นตอนมันมีอะไรยังไงบ้างนะครับ1 2 3นะครับก็มีรูปมีอะไรประกอบให้ดู แล้วก็ ในการตรวจสอบเนี่ยเราจะตรวจสอบอะไรบ้าง ตรวจสอบเหล็กตรวจสอบยังไง ตรวจสอบปูน ดูอะไรตรงไหนยังไงอะไรเงี้ยความถูกต้องมันตรงกับแบบไหมมันอะไรไหมอะไรลักษณะอย่างนี้นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของเทคนิคแล้วก็ข้อพึงระวัง คืองานทุกงานในงานก่อสร้างเนี่ย มันจะมีเทคนิคในงาน แล้วมันก็จะมีข้อพึงระวัง เทคนิคถ้าทำอย่างนี้มันจะแข็งแรงถ้าทำอย่างนี้มันจะไวอะไรเงี้ยมันจะมีนะฮะมีเทคนิคในงานของแต่ละส่วนมันจะมี แล้วก็ข้อพึงระวัง คุณห้ามทำอย่างนี้นะ คุณอย่าทำอย่างนี้ เพราะคุณจะเจอปัญหาแบบนี้ ถ้าคุณไม่ทำตัวนี้ คุณจะเจอปัญหาแบบนี้อะไรลักษณะอย่างเงี้ยนะครับ ก็ เป็นความตั้งใจที่จะทำในส่วนนี้ในส่วนของแม่บ้านในหมวดของแม่บ้านคุมงาน ซึ่งมันก็จะดีกับ ส่วนของคนเป็นช่างด้วยคนเป็นช่างบางทีก็อาจจะยังไม่เข้าใจในงานอะไรเงี้ยก็สามารถดูคลิปตรงนี้แล้วก็ทำได้ ส่วนคนที่เป็นเจ้าของงานเจ้าของบ้าน ก็มีความรู้เบื้องต้นที่จะไปตรวจสอบขั้นตอนของ การทำงานของช่างได้อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับในหมวดของแม่บ้านคุมงานอ่ะผมก็ได้มีการทำคลิปไปบ้างแล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ออกตัวก่อนเลยนะครับว่า ในคลิปที่ทำ ในหมวดแม่บ้านคุมงานคลิปแรกๆเนี่ยมันเป็นคลิปที่ผมเพิ่งหัดทำครั้งแรก ทั้งการอัดทั้งการตัดต่อการเรียบเรียงอะไรต่างๆ ลักษณะอย่างเงี้ยนะครับ ก็มันอาจจะดูยังไม่ค่อยสมบูรณ์อะไรเท่าไหร่ผมเองก็ เรียนก่อสร้างมานะครับ เราเรื่องการทำคลิปเรื่องอะไรเราก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับ อาจจะมีตะกุกตะกักบ้างอะไรบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวก็จะพยายามพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ ก็ยกตัวอย่างนะครับที่ผมอยากจะแนะนำนะครับ ลองให้เข้าไปดูกันก็อย่างเช่นในเรื่องของความสำคัญของการปักผังอย่างเงี้ย เราลองไปดูว่า มันสำคัญอะไรยังไง แล้วเราไปพลาดพลั้งอะไรใน ขั้นตอนตรงนี้หรือเปล่าอะไรลักษณะนี้นะครับ หรือในเรื่องของ อีกตัวอย่างหนึ่งก็อย่างเช่นการตอกเสาเข็มอะไรอย่างเงี้ย คือเรื่องความสำคัญของเรื่องเสาเข็มเรื่องอะไรเงี้ย ฉะนั้นลักษณะคลิปมันก็จะเป็นลักษณะประมาณเนี้ย คือ เราจะไล่ลำดับในเรื่องของ ความเข้าใจเบื้องต้น แล้วก็ขั้นตอนการทำงาน แล้วก็จะ ปิดจบด้วยเทคนิคข้อพึงระวังอะไรต่างๆนะครับ ยังไงก็ฝากเข้าไปติดตามกันดูนะครับ ก็โดยสรุปนะครับก็ให้เข้าใจนะครับในเรื่องของความสำคัญในการควบคุมงาน อย่าได้ไว้ใจช่างหรือคนที่มาทำงานเสียทีเดียวนะครับ เพราะความซื่อสัตย์แต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับ การที่เข้าไปควบคุมดูแลอย่างใกล้ชิดเนี่ย จึงเป็นเกราะป้องกัน ที่ดีที่สุดนะครับ ถ้าเราไม่ได้มีความเข้าใจในเรื่องของงาน เราก็ไม่ได้อยู่ในสายวิชาชีพนี้อะไรเงี้ยเราจะไปคุมเขายังไงจะไปตรวจเขายังไงก็ไม่มีความรู้ นั้นก็แนะนำให้ไปหาความรู้ในหมวดของแม่บ้านคุมงานนะครับ คือคอนเซปต์เราเลยว่าแม่บ้านก็คุมงานได้ฉะนั้นมันจะมีรายละเอียดขั้นตอนต่างๆเนี่ยก็ดูแล้วก็ไปทำดูแล้วก็ไปตรวจนะครับ สุดท้ายนี้นะครับใน EP นี้ผมขอฝากคำพูดไว้นิดหนึ่งว่าบ้านสวยอยู่ที่แบบบ้านดีอยู่ที่ควบคุมงานนะครับ บ้านให้สวยฟังก์ชันลงตัว นะครับ มีสเปควัสดุอะไรที่ดีอะไรต่างๆเนี่ยเรื่องราวพวกนี้อยู่ที่แบบนะครับอยู่ที่การออกแบบกระบวนการออกแบบมันสำคัญผมถึงได้ทำเรื่องนี้เป็น EP ต้นๆเพราะว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นของบ้านที่ดีบ้านที่สวยบ้านที่ลงตัวนะครับฉะนั้นบ้านสวยจะอยู่ที่แบบบ้านที่ไม่ได้มีการออกแบบปลูกกันไปคิดกันไปโอกาสที่จะสวย ก็ยากนิดหนึ่งเพราะมันไม่ได้ถูกวางแผนมาตั้งแต่ต้นฟังก์ชันบางอย่างนะครับอาจจะขาดหายไปนะครับบ้านสวยบ้านลงตัวเนี่ยจะอยู่ที่แบบนะครับแต่บ้านที่ดีเนี่ยอยู่ที่การควบคุมงานนะครับเพราะว่ามันเป็นขั้นตอนของการก่อสร้าง การเข้าแบบการเทคอนกรีตการเสริมเหล็กการบ่มคอนกรีตอะไรต่างๆการใช้ ขั้นตอนในการทำงานที่ถูกต้องอะไรเงี้ยมันเรื่องราวตรงนี้เป็นบ้านที่ให้มันได้คุณภาพ ของตัวบ้านตัวอาคารที่ดีเนี่ยมันจะขึ้นอยู่ที่การควบคุมงานมันอยู่ที่ความเข้าใจ ในการทำงานความเข้าใจก่อนนะฮะ ว่าแต่ละงานเนี่ยมันจะต้องทำด้วยขั้นตอนอะไรยังไงบ้างนะครับความประณีตความใส่ใจแล้วก็ขั้นตอนที่มันถูกต้องอะไรลักษณะนั้นฉะนั้นผมจึงอยากจะฝากคำนี้ไว้ว่าบ้านสวยนะอยู่ที่แบบ บ้านดีอยู่ที่ควบคุมงาน ใน EP นี้ก็ ขอลากันเพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วก็ ใน EP หน้านะครับผมจะพูดสรุปในซีรีส์นี้แล้วก็จะเป็นการปิดจบซีรีส์ของ มือใหม่สร้างบ้านนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะได้ไปพบกันในหมวดของแม่บ้านคุมงานต่อไปครับก็สวัสดีทุกคนครับ